สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์yasotharaนะคะ วันนี้อาจารย์ยโสธรามาอธิษฐาน ก่อเจดีย์ทรายแล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระรัตนตรัยและองค์ พระ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ด้วยอานิสงส์แห่งการถวายซึ่ง ทรายนี้นะคะ จะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จความสมปรารถนานะคะ มีคติฐานโบราณได้กล่าวว่าถ้าหากเรามีวิบากกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เราสามารถที่จะให้เจ้ากรรมนายเวรนั้นไปนับเม็ดกรวดเม็ดทรายนี้ก่อนที่จะมา ตอบสนองเราหรือมา ขัดขวางนะคะ การสร้างคุณงามความดีของเรา และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เรามีอิสระที่เราจะสร้างบุญบารมีอะไรก็จะสะดวกสบาย แล้วทีนี้เราก็พยายามที่จะสร้างบุญบารมีของเราให้เกิดความสะดวกให้เกิดความสบาย แล้วก็พยายามสั่งสมบุญบารมีของเราให้มากๆนะคะ และวิบากกรรมก็จะติดตามไม่ทันนั่นเองนะคะ ท่านผู้ชม